Sahapanich Chinese New Year Sale 2022 วันนี้เรามีโปรดีๆ รับปีใหม่จีนมาฝาก กับโปรเครื่องทำน้ำอุ่นดาวน้อยผ่อนสบาย แบงค์500 ยังมีทอน รุ่นที่ 1 Panasonic DH3JL2TH 3,500 วัตต์พิเศษเพียง 2,690 บาท ดาว 290 บาท ฟรีของสมนาคุณให้ลูกค้าเลือกระหว่างผ้าห่มนวม หรือกาต้มน้ำไฟฟ้า รุ่นที่ 2 Panasonic DH4 JL1TK 4,500 วัตต์พิเศษเพียง 3,290 บาท ดาวเพียง 390 บาท ฟรีของสมนาคุณให้ลูกค้าเลือกระหว่างผ้าห่มนวมหรือว่ากาต้มน้ำไฟฟ้า รุ่นที่ 3 สตีเบล DE 35E 3,500 วัตต์พิเศษเพียง 2,290 บาท ดาวเริ่มต้นเพียง 390 บาท รุ่นที่ 4 Electrolux EWE 351GX 3,500 วัตต์พิเศษเพียง 2,390 บาท ดาวเริ่มต้นเพียง 490 บาท มีของสมนาคุณให้ลูกค้าเลือก ระหว่างผ้าห่มนวมหรือกาต้มน้ำไฟฟ้า รุ่นที่ 5 Hitachi HES 35B 3,500 วัตต์พิเศษเพียง 2,890 บาท ดาวเริ่มต้นเพียง 390 บาท มีของสมนาคุณให้ลูกค้าเลือก ระหว่างผ้าห่มนวมหรือกาต้มน้ำไฟฟ้า รุ่นที่ 6 Hitachi HES 45B 4,500 วัตต์พิเศษ 3,390 บาท ดาวเริ่มต้นเพียง 490 บาท มีของสมนาคุณให้ลูกค้าเลือก ระหว่างผ้าห่มนวมหรือกาต้มน้ำไฟฟ้า รุ่นที่ 7 Sharp WH34 3,500 วัตต์พิเศษเพียง 2,090 บาท ดาวเริ่มต้นเพียง 390 บาท และรุ่นที่ 8 Sharp WH Hot Hot 4,500 วัตต์พิเศษเพียง 2,890 บาท ดาวเริ่มต้นเพียง 490 บาท สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของเราใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ หรือว่าจะเข้ามาสั่งซื้อได้ที่โชว์รูมของเราได้นะคะ ที่ร้านตัวแทนหรือว่าที่สาขาเสนอขายได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีวันปีใหม่จีนนะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะเฮงเฮงเฮงตลอดทั้งปีค่ะ